ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูวิธีการบ่มกล้วยหอมทองในลังนะครับลังกระดาษ นะครับ ก็
เอาออกมานี่เลยก็ได้ดิเอาออกมาวางข้างนอก
จะมีลังกระดาษ นะครับอุปกรณ์ แล้วก็ถุงปุ๋ยเก่าอันนี้บ่มบ่มหลายครั้งแล้วมันจะติดยางกล้วยนะครับถ้าไม่มีถุงปุ๋ยเก่าก็เอาหนังสือพิมพ์ก็ได้นะครับเอากล้วยลงไปแล้วก็คลุมมันนี้ลงนะครับ แล้วก็แก๊สบ่มกล้วย อันนี้แก๊สเก่าที่เราบ่มครั้งที่แล้วนะครับ
มัน
ยังใช้ได้ถ้าเป็นก้อนก้อนแข็งนี่ยังใช้ได้อยู่นะครับถ้าเป็นผงนี่คือแสดงว่าแก๊ส ใช้ไม่ได้เราก็เอาผงออกแล้วก็ แก๊สที่เป็นก้อน ก้อนมาใส่กระดาษห่อกระดาษเหมือนเดิมนะครับ เอากล้วยที่เราเฉาะเฉาะไว้แล้วนะครับ
ห่อก็เอาน้ำ
เราก็ห่อแก๊สบ่มกล้วยเหมือนเดิมนะครับ ใส่ตรงกลางลังนะครับ
น้ำหยอดตรงหน่อยนึง
ใส่ใส่ไปก่อนค่อยหยอด คือเราจะเอาน้ำหยอดที่กระดาษ กระดาษที่ห่อแก๊สบ่มกล้วยนะครับเพื่อให้น้ำไปทำปฏิกิริยากับแก๊สบ่มกล้วยให้เกิดความร้อน แล้วก็เอากล้วยมาใส่ในลังของเรานะครับ ใส่ไปเลยนะครับเต็ม สำหรับคนที่ไปปลูกกล้วยหอมทองไว้ทานเองที่บ้านนะครับจะได้รู้วิธีการบ่มนะครับ เพื่อให้กล้วยสุกเสมอกัน สวยนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเหมือนใน โอ่งที่เราบ่มครั้งก่อนนะครับ
เอามะม่วงมาใส่ดา
อันนี้จะบ่มมะม่วงไปด้วยด้วยกันเลยนะครับมะม่วงโชคอนันต์ที่เก็บไว้ ก็วิธีนี้ใช้ได้ทั้งมะม่วงทั้งกล้วยนะครับ แต่ว่า เวลาในการสุกอาจจะต่างกันนะครับถ้ากล้วยหอมทองเราก็บ่มประมาณ สองวันได้ครับ มะม่วงนะครับมะม่วงปนไปกับกล้วยครับ ถ้าไม่มีถุงปุ๋ยแบบนี้ก็เอาหนังสือพิมพ์ก็ได้นะครับปู เพื่อคุมเพื่อให้อากาศมัน อบอ้าว ให้ความร้อนของแก๊สไม่รั่วออกมาเยอะ ก็ปิดนะครับให้มิดชิด
เอากระดาษ มันไม่หลับดิ อีกอีก เดี๋ยว คุยก็ได้
เราจะปิดให้มิดชิดนะครับให้ความร้อนของแก๊สบ่มกล้วย ไม่รั่วออกเพื่อให้กล้วยและมะม่วงสุกนะครับ เดี๋ยวกำลังไปหาถุงปุ๋ยอีกมาหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ เราก็ใส่มะม่วงกับกล้วยปนไปด้วยกันนะครับ เพื่อประหยัดเวลานะครับเราเก็บอะไรได้เราก็บ่ม เราก็ถุงยางก็ได้นะครับ ให้ เพื่อให้ความร้อนของแก๊สไม่รั่วออกมา แล้วก็ปิดลังนะครับ
ก็ได้หรอก
อ่าเป็นอันเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายต่อตอนสองวันนะครับ ครับ จากที่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวสองวันเราจะมาแกะดูด้วยกันครับ